ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์พิมายครับผมก็เดี๋ยววันนี้ไปดูการส่งมอบรถกันนะครับพอดีมีเพื่อนผมเองนะมาจากนครนายกวันนี้มารับรถเดี๋ยวดู ขึ้นมาเพื่อรับคันนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูเป็นรุ่นอะไรกันนะฮะ ถ่ายรูป ลมแรง นี่ครับก็เป็นคันนี้นะฮะที่จะส่งมอบ หยิบมาตั้ง
เรียกล็อกเอง
ใช้ลูกค้าเลย <laughs>
เฮ้ยลูกค้า
โทรศัพท์มา
ลูกค้า วี ไอ พี หรือลูกค้า
เอามาด้วยไหม ไปหยิบมา นี่ บริเขาเรียกบริการตัวเองอะเคยไปกินอาหารตามสั่งไหมที่ต้องตักน้ำเองอะ
บริการทุกระดับความยาก
เออ อารมณ์ประมาณนั้นนะ เดี๋ยว อายืนเข้าไป
แสงแดดมันแยงตา
โทรศัพท์ล่ะ
สวยนะเนี่ยโทรศัพท์นายถ่ายก็ไม่ได้ เช็ดจนเลนถลอก
นี่ ก็วันนี้จะดูแลกันแบบ วี ไอ พี หน่อยนะ อยากได้อะไรก็ทำเองอะไรประมาณนั้นเออประมาณนั้นแหละ อ่ะ หนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่ บังโบดิ
เลือกไม่ถูกเลย จับผ้า
โอเคอ่ะ หนึ่งสองสาม เอาอีกไหม
จับผ้าเนี่ยมันเลือกไม่ถูก
มันก็จะจับได้ไงมันก็จับไม่ได้ เอาข้างๆไปได้เห็นล้อด้วย ขยับไอ้นี่ออกไปดิเออแล้ว โอเค
มือมันต้องเหลี่ยมนี้แอบเต็มหน้า
อ่ะ เดี๋ยวนะ โอเคอ่ะหนึ่ง เดี๋ยว หนึ่ง อืม อ่ะ เอาเลิกกี่โมง
ออกรถกับใครก็ออกได้ออกกับเพื่อนง่ายกว่า
เออ
เก้านาที
มึงจะบอกคุณผู้ชมว่าอะไรนะ
ออกรถก็ออกกับใครออกที่ไหนก็ออกได้แต่ออกกับเพื่อนง่ายกว่า
นี่ถ้าออกคนอื่นนี่ไม่ได้ยกของเองแบบนี้นะ ต้องมีเซลล์ดูแลนะเว้ย
ออกกับเพื่อนง่ายไง
เสร็จแล้ว อันนี้ก็ มาจากนครนายกนะเรียนด้วยกันตั้งแต่ มัธยมสิบกว่าปีครับบนเส้นทาง คำว่าเพื่อนนะ นี่ก็ยัง เพื่อนแบบนี้แบบนี้ ต้องเก็บไว้บ้างครับ นี่ลูกค้าผมก็อีกคันหนึ่งกำลังมารับแล้ว นะครับก็เป็นคันหลังอันนี้ กุ๊กไก่เดี๋ยวลูกค้าพี่คันนี้มารับรถคันหลัง เนาะเดี๋ยวกุ๊กไก่พาเซ็นเอกสารหน่อย เฮ้ยใจเย็นดิโหรีบสตาร์ทเลยอะ
วอร์มเครื่องครับ
มีวอร์มด้วยโห
ม้าเหล็กม้าเหล็กตัวใหม่ของของบ้านผม
อ่ะขึ้นไปนั่ง เดี๋ยวจะอธิบายการใช้งาน อันนี้ไม่น่าจะต้องบอกหรอกมั้ง ใช่ไหม ต้องบอกไหมนี่
อืม
กระจกไฟฟ้านี่
นะ
กินปลาทูเยอะไหม <laughs> นี่เวลาจะปรับกระจกบานข้างใช่ไหม บิดตรงนี้มา
ติดฟิล์มป่ะเนี่ย
อะไร
ติดฟิล์มอยู่ในระยะติดฟิล์มไม่ใช่อยู่
เออเอาขึ้นได้แล้วมันหลายวันแล้ว
อ๋อ
บิดมาทางขวาใช่ไหมแล้วก็โยกเอา
อ่า
เออแบบนี้
ปาดกระจก
อันนี้พับ
ซ้ายขวาถูก
โอเค
ล็อกล็อกกระจกล็อกประตู
พับกระจกเอออันนี้ล็อกกระจก
อืม
ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้เนาะ
ไม่อยู่นี่เหรอ
กูชี้ให้ดูอันนี้มึงไปถามอันนี้ ไม่คือมันเป็นการปรับหักเหไฟ สมมติบางมึงทุกของหนักใช่ไหม
อ่า
หน้าเชิดครึ่งกิ่งไม้ใช่ไหมไฟมันเชิดครึ่งกิ่งไม้ มึงปรับตัวเนี้ยลงมา
เอ้า จริงนี่มันมีระดับให้ปรับอย่างนี้
เออมันจะหักเหแสงเหมือนมึงตั้งไฟเองอะ
อ๋อไม่ให้แยงตาชาวบ้านชาวช่องเขา
ประมาณนั้นแต่อันเนี้ยคือระบบไฟเปิดปกติไฟหรี่ไฟต่ำผลักออกไฟสูงเปิดปิดไฟตัดหมอกตรงนี้
อันนี้ปกติ อ๋อ เฮ้ยเจอต้นเก้าโมงเก้านาทีแล้ว
อ่ะขยับก่อน
รับรถ
ไป ขับเป็นปะเนี่ย
เดี๋ยวรับรถก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับพอดีต้นโทรหาพี่แต่ว่าน่าจะเป็นลูกชายรับหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเซ็นเอกสารด้านบนนะครับเดี๋ยวกุ๊กไก่พาลูกค้าเข้าไปห้องเซ็นเอกสาร นี่ครับ
ที่ว่าไปสัญญาเลย
ไปจองเหรอครับ
ครับ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเซ็นเอกสารรับรถก่อนก็ได้แล้ววันหลังค่อยมาให้ผม
ไปกลับบ้านเรา
บ้านเรา
อันนี้เขาเหยียบรถไปตรงนู้นหน่อย
ไปไปไปแบบไปบนสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่อยเข้ามา นี่เพราะว่าเดี๋ยวต้องเอามอไซค์นะฮะกลับให้เพื่อนด้วย เอาขึ้นรถกระบะเออให้เพื่อนเอากลับไม่ใช่กลับให้เพื่อนเออ นี่ สวยๆนะเทาลัมโบ ออก
ไปไหนได้นี่
ก็ไปเลยก็ไปแล้วก็วนยูเทิร์นกลับมาค่อยเข้ามา
อ๋อ
เออ
กลับมาขึ้นรถนะ
จำรู้เกียร์ถอยหลังไหมนี่
รู้รู้รู้
รู้แล้วนะเออเดี๋ยวถอยไม่ได้ ปลดล็อก เป็นไง อ่ะ อันนี้ให้จบ ตัวเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าระบบป้องกันการลื่นไถล
อะไร
ทุกครั้งที่สตาร์ทรถเนี่ยระบบอ่ะมันทำงานให้อยู่แล้วแต่ถ้าสมมติขับไปแล้วรถติดลม แล้วมันต้องการที่จะหมุนฟรีใช่ไหม
ใช่
รถอ่ะมันจะตัดกำลังเครื่องยนต์มันจะไม่หมุนฟรีให้กดปิดระบบตัวนี้กดแช่ไว้เลย
อ่า จี ซี เอส off
เนี่ยกดเรื่อยๆแช่นานๆจนกว่ามันจะขึ้นสองตัวนี้ แล้วล้อมันจะหมุนฟรีได้ เออ
อ๋อ นี่เปิด ไอ้นั่นเหรอ power lock เหรอเฮ้ย diff lock เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันเป็นแค่ระบบป้องกันไอ้นี่เฉยๆออกตัวล้อฟรีกับระบบป้องกันลื่นไถล
อ๋อ
อ่า แล้วก็ตัวนี้ Cruise Control ล็อกความเร็ว วิธีใช้งานเนี่ยกดตัวนี้หนึ่งที เห็นไหมสัญลักษณ์เลขไมล์สีขาวเล็กๆมันจะขึ้น
อ่าฮะ
แล้วทีนี้สมมุติเราเหยียบไปสักแปดสิบหรือร้อยหนึ่งถ้าเราจะล็อกความเร็วอ่ะให้กดปุ่มตัวนี้เซตลบอ่ะ กดตัวนี้ปุ๊บทีนี้ มันจะเปลี่ยนจากรูปสีขาวตอนนี้เป็นสีเขียว แล้วรถอ่ะความเร็วมันจะค้างอยู่ตรงนั้นเลยเราก็ยกขาออกจากคันเร่ง
อือฮึ
แค่นั้นมาความเร็วก็จะคาอยู่ตรงนั้นเลยแต่ถ้าเราอยากเพิ่มความเร็วเราก็กดแช่กดทีละหนึ่งหรือกดแช่ก็ได้บวกลบความเร็ว ถ้าเหยียบเบรกหรือกดปุ่ม cancel มันจะตัดการทำงาน แต่ถ้าไม่ใช้ก็ปิดตัวนี้ เออประมาณนี้แล้วอันนี้ก็วิทยุควบคุมที่พวงมาลัยปกติโทรศัพท์เปิดบลูทูธ เดี๋ยวกูบอกให้ คุณผู้ชมคลิปนี้อย่าว่ากันนะฮะพอดีเพื่อนกันก็อาจจะคุยกันมีกูมีมึงมีนิดหน่อยนะ อ่ะ เปิดบลูทูธดิ อันนี้ตัวช่วยลงเขาสมมุติว่ามึงไปขึ้นเขาใช่ป่ะ มึงจะใช้งานเนี่ยเวลาลงให้มันช่วยเบรกอ่ะมึงกดตัวเนี้ย นะไฟสีเขียวจะขึ้น ที่หน้าปัด
อือฮึ
ความเร็วไม่เกินสามสิบ เปิดบลูทูธยัง
ดี เออ
เจอไหมนี่
ทำทรงอะไร
เปิดบลูทูธยัง
เปิดแล้วทำทรงอะไรของใครเขา ปิดเปิดไมค์กันเลย
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นดิ
จับกู รายชื่อและปุ่มโปรด
อนุญาตอนุญาต
อ๋อทำไมมันไม่เชื่อม
นี่ พอมึงเชื่อมต่อคำว่า Apple CarPlay อ่ะ หน้าจอมันจะขึ้นมาหน้านี้
อืม
คือเครื่องเล่นน่ะ รุ่นเนี้ยมันไม่มีแผนที่นำทางใช้หมด
เปิดใช้ Wi-Fi และ CarPlay
ใช้หมด เปิดใช้ไปหมดเลย เออ
อ่า
เปิด มึงต้องเปิดใช้งาน Siri ใน iPhone ด้วย ต่อได้แล้วมันจะขึ้นเมนูอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย มันก็เหมือนเมนูโทรศัพท์ แต่ว่าคือมันจะดู YouTube ขณะขับไม่ได้ เออ ทีนี้
อือฮึ
มึงเปิดแผนที่นำทาง
Google Map
เออ แล้วมึงล็อกไปที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่ง
อะไร Google Map ใน AirPlay
เออ นั่นแหละ เออ
กดอันแรกแล้วมั้ง รายชื่อเหรอ
เนี่ย สมมติมึงตั้งไปนครนายกใช่ไหม
มันก็จะมาขึ้นในจอนี้
เออ มันก็จะขึ้นหน้าจอนู้นให้มึง เพราะว่ารถอ่ะมันไม่มีแผนที่นำทางแต่เราต้องค้นหาจากโทรศัพท์
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปยังถนนหมายเลขสองศูนย์หกแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองศูนย์หก
แล้วมึงก็เข้าเมนูแผนที่ เห็นไหมมันจะขึ้นเป็นเส้นให้ ก็เหมือนดูแผนที่ตรงนี้ได้ เข้าใจปะเนี่ย
เข้าใจ
กินปลาทูเยอะอยู่นะ
เฮ้ย ปะทูไม่ช่วยฉลาด
นั่นแหละ แล้วมึงก็เปิด
ต้อง
YouTube ฟังเพลงไปได้ เอาเบรกมือลงมันก็ไม่ดับเนี่ย มันก็ดูได้ตลอดทางแล้ว ทีนี้เวลามึงเล่นน่ะอ่า
ต้องอยู่
มึงเส้นทางมึงก็เนี่ย ก็ซูมเข้าซูมออก เนี่ย อย่างเงี้ย ปกติเลื่อนขึ้นอะไรเงี้ยได้เลยนี่ นี่แหละประมาณนี้
แต่เมื่อกี้กูใส่